แค่ได้ยินเสียงทุกคำทุกเช้าความเหงาลดลงนิดหน่อยสบตาถึงได้ทำบ่อยก็สุขอยู่แค่นั้นหากมีเธอเป็นปลาทองโก อยู่ติดกันทุกวันถ้าทำได้อย่างนั้นจะดีมากเลยคือที่ใจเพ้อ เธอทำให้นอนไม่หลับกระสับกระส่าย คิดมาคิดไป วนเวียนอยู่แต่หน้าเธอเธอเป็นอะไรที่ใจคิดมากทุกทีที่เจอเธอเป็นอะไรของเธอ ชอบทำให้คนคิดถึง เธอเป็นอะไรของเธอ ชอบทำให้อยากเป็น แฟน แค่มองตาก็รู้ว่าเธอเปลี่ยนไป เพียงแต่ไม่รู้วันไหน จะไปจากกัน ทุกการคอยฟ้องมันบอกว่าอายหมดความสำคัญเธอลืมวันวาน ที่เคยเคียงคู่ จากไกลเป็นไกลตำแหน่งหัวใจที่อายเป็นอยู่ เหตุผลได้ไหมอยากรู้ถึงอายรู้ก็รั้งไม่ได้ แต่ฝืนใจหน่อยได้ไหม ช่วยพูดว่ารักอีกครั้ง ให้อายได้ยินได้ฟังถึงจะเป็นแค่ครั้งสุดท้าย อยากเก็บคำนี้เก็บไว้อย่างดีให้ลึกสุดใจ จะเก็บไว้จนวันตายว่าครั้งหนึ่งนั้นเราเคยรักกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ไผ่ครับ เอาละครับและช่วงที่สามสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณไผ่ พงศธร นานแล้วนะที่เราไม่มีศิลปินที่เป็นลูกทุ่งมาในรายการของเรา
ฮะ ใช่ใช่ครับ
นี่ถ้าเราจำไม่ผิดน่าจะเป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะ
แบบนี้ ครั้งแรกนะต้อง
ครับครั้งแรกครับ
ครั้งแรก
บอกว่าเป็นเกียรติมาก
ถามว่าเจ้าของเบอร์นี้มีแฟนหรือยังพี่ยังไม่มีเลยอ่ะ
เนี่ย
เออ
เมื่อสักครู่นี้ที่ที่ร้องเอ่อเพลงแรกนั้นเป็นอัลบั้มเป็นเป็นซิงเกิลเก่า
ชุดที่เจ็ด
ซิงเกิลเก่า
นะฮะ
เพลงที่สองเป็นเพลงช้าเป็นเพลงอัลบั้มชุดใหม่
ชื่อว่าอะไรนะครับ
ฝืนใจหน่อยได้ไหมเป็นเรื่องราวของความอกหักที่ผู้ชายขอร้องฝ่ายหญิงว่าก่อนจะไปเนี่ยบอกรักสักครั้งหน่อยได้ไหม
เพลงใหม่ล่าสุดนี้พี่ไผ่ได้ได้มีร่วมในการออกไอเดียหรือว่า
ก็ยังเป็น ครูสลาคุณวุฒินะครับอาจารย์วสุห้าม
ครับ
อืม
หารอาจารย์สารวุฒิทุ่งเหล็กแล้วก็
สุดยอด
ครับ
รวมไปถึงอาจารย์สวัสดิ์สารคาม
ครับ
นะครับก็มาร่วมกันคิดอัลบั้มชุดนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ส่วนผมก็จะมีโอกาสได้ได้ถ่ายทอดแล้วก็ที่สำคัญคือมีโอกาสได้ถ่ายมิวสิกวิดีโอร่วมกัน
อ่าก็ฝากอัลบั้มชุดนี้ได้เลยครับพี่ไผ่ครับชุดที่แปดครับเชิญครับ
ครับผม ครับจะได้ก็ขออนุญาตใส่เป็นภาษาอีสาน
ได้เลยครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่น้องครับสุภุสุคนดีมาให้กำลังแห่งใจนะครับแล้วก็ขอบคุณรายการจันทร์พันดาวนะ
โอ้ยคล่องเนาะ ค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็พิธีกร สวยๆหล่อๆทุกท่าน
ค่ะเนี่ยพูดดี
นะครับแล้วก็พี่น้องแฟนเพลงครับสุภุสุคนกับฝากไว้ในการรายการอัลบั้มชุดใหม่ที่แปด นะครับตั้งใจแต่ยังไปไม่ถึง
และนี่คือพี่ไผ่ พงศธรครับ และช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นช่วงข้อคิดคำคมนะครับให้คุณผู้ชมนั้นร่วมกิจกรรมกับทางรายการของเรานะครับถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนั้นจะรับของรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทจากแลคตาซอยเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในวันนี้นั้นคือคุณระเบียบชาวโพงพางนะครับจากกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับเขียนเข้ามาว่าถึงจะมีชีวิตผิดผู้อื่น ไร้เงินหมื่นเงินแสนยากแค้นเหลือ ชะตาอับทรัพย์สินถึงกินเกลือ ไม่เคยเบื่อชีวันอันลำเค็ญนะครับรับของรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับ และเราจะพักตรงนี้กันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาตัดสินกันแล้วนะครับว่าค่ำคืนนี้นั้นใครจะคว้าเงินรางวัล
ครับผม หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทไปช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ผมอยากได้เงินไปสร้างห้องน้ำให้ยาย สมหวังเบอร์ยี่สิบเก้าช่วยโหวตให้ผมหน่อยนะครับ
ผมอยากได้เงินไปใช้หนี้ให้ตา เอเบอร์สามสิบช่วยโหวตให้ผมด้วยนะครับ